สวัสดีครับ พบกับ TISCO วันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมนะครับ ตลาดหุ้นของเราตอนนี้ก็หลุด 1,600 มานิดนึงนะครับ ปิดที่ 1,599 นะครับ ตอนนี้ก็ทั้งโลกก็ ราคาหุ้นปรับตัวลดลงรวมทั้งคริปโตเคอเรนซีนะครับ นักลงทุนเทขายสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ หลังจากที่ปัญหาของ Silvergate นะครับ ตอนนี้ปัญหาของจริงๆ ปัญหาหลัก ของตลาดเนี่ยก็คือเฟดขึ้นดอกเบี้ยสูงและนานนะฮะพอสูงและนานเนี่ยเริ่มเกิด financial crisis เล็กๆ เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ตลาดก็จับตาดูว่าจะมีการ ออกไปสู่ แบงก์ใหญ่ ๆ หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ล่าสุดก็ Silicon Valley Bank นะครับ ก็เกิด bank run นะฮะ bank run ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันถึงแม้จะไม่ too big to fail นะฮะ แต่ว่าปล่อยให้ล้มไม่ได้ฮะ ผมคิดว่าเฟดอาจจะต้องทำอะไรนะครับ ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จับตาดูนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็น แบงค์ที่ปล่อยกู้ให้กับสตาร์ทอัพนะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า logic มันก็มีอยู่นะครับ ก็คือดอกเบี้ยสูงนะฮะบนดอกเบี้ยสูงสูงและนานเนี่ย มันก็มีปัญหากับสตาร์ทอัพเพราะสตาร์ทอัพพวกนี้ กำไรมันไม่มาอยู่แล้วนะในช่วง 5 ปีข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็เลยเกิด bank run ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปจับตาดูนะครับ แต่ว่าถามว่าตลาดหุ้นเราดูน่ากลัวไหมนะครับ ถึงแม้จะทำ new low ลงมาเนี่ย จริงๆ พวกแบงก์ขนาดใหญ่นะครับ อย่าง BBL SCB KTB ก็ทรงตัวอยู่นะฮะ หรืออย่างนิคมอุตสาหกรรมอมตะ WHA โรจนะก็ทรงตัวนะครับหุ้นกลุ่มท่องเที่ยว พวกเซนเทลเอราวันมินท์วิรันดานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะฉะนั้นดูแล้วหุ้นหลายตัวไม่ค่อยเป็นไรกลุ่ม consumption นะฮะ พวกโมชิคลินิก คอมเซเว่นอิชิ โอสถสภาแพลตินัมพวกนี้กราฟยังดูโอเคอยู่นะครับ หรือแม้แต่ property หลาย ๆ ตัวนะครับ อย่างโอริโอริก็ขึ้นมาทำ new high ใหม่ AP Q House Stecon นะครับ แล้วก็สื่อสารอย่าง Advance True ก็ยังโอเคอยู่นะครับ พวกตกแต่งบ้านนะครับ ตกแต่งบ้านยังก็กลับขึ้นมานะครับ แล้วก็พวกโลจิสติก พวก SJWD นะฮะ III พวกนี้ก็ยังดูดีนะครับ ก็คือ ตัวที่มันดูแย่นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มพลังงานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูทีละรายแล้วครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อันนี้ก็ สัปดาห์นี้ก็จับตาดูแนวรับแถว 1,590 นะครับ ถ้ายืนได้ก็ดีดกลับนะครับ ถ้ายืนไม่ได้อาจจะปรับตัวลงมาที่ 1,570 นะครับ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ 1,625 นะครับในสัปดาห์นี้นะครับ ไปดูตลาดหุ้นทั่วโลกก่อนนะครับ ก็ลงตามระเบียบแล้วครับ ก็เนื่องจากว่าเกิดปัญหา domino effect นะครับดังที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้ ตัวดาวโจนส์ก็ลบไปต่ออีกวันศุกร์นะฮะลบไปอีก 1% NASDAQ ลบไป 1.7 นะครับแคนาดา 1.5 นะครับ หรือแม้แต่ในยุโรปนี่ลงหมดนะครับ ประเทศไหนที่ขึ้นมาเยอะนะครับ อย่างพวกกรีซพวกสเปน อิตาลีลงเยอะหน่อยลง 1.5 ถึง 2%นะครับประเทศหลักๆก็ลงไป 1.3%นะครับ ราคาทองซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยปรับตัวเพิ่มขึ้นฮะ Gold Spot ขึ้นไปถึง 38 เหรียญนะครับ ทองคำไทยก็ขึ้นไปแถว 30,000ตอนนี้น่าจะ 30,000 กับ 400 นะครับ แล้วก็ส่วนราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ราคาถ่านหินก็พุ่งขึ้นนะฮะ อันนี้เพิ่งดิดกลับนะครับ ราคาถ่านหิน Baltic Dry Index นะครับ อันนี้ก็ปรับขึ้นอีก 3% Baltic Dry Index ขึ้นมาแล้วทั้งหมด3สัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้ถ้าขึ้นต่อก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วครับนะฮะ ส่วนทั้งแถบเอเชียก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ อย่างฮ่องกงเนี่ยลบไป 3% นะครับ ซึ่งก็ผิดหวัง ผมก็ผิดหวังเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้จีนเป็นช่วงที่ยังประชุม 2 สภาอยู่นะครับ ซึ่งน่าจะประชุมเสร็จในวันศุกร์หน้า แล้วก็น่าจะประกาศ มาตรการกระตุ้นอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ สรุปแล้วของเอเชียส่วนใหญ่ก็ลบไปประมาณ 1% นะฮะ ของเซ็ตก็ลบไปเกือบ 1% นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,599 หลุด 1,600 มานิดหนึ่ง มาดูกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ Silvergate นะครับ ก็เป็น crypto bank นะครับ ตอนนี้ก็ราคาหุ้นก็ลงมาทำ all time low นะครับ all time low ลงมาละนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2.2 นะฮะ อันนี้ก็ลงมาตลอดนะครับ ก็คือเรียกว่าคง ผมว่าคงเจ๊งนะครับ <laughs> คงไม่รอดนะฮะ อันนี้แต่ว่าอันนี้ตลาดมันก็รับรู้ไปแล้วประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ แล้วก็อันนี้มาดูของในยุโรปเองจริงๆก็ไม่น่าวางใจนะครับ อย่างของ Credit Suisse นะครับ ลงมาทำ all time low นะฮะ 2.61 นะครับ ขึ้นจะสูงสุด 77 เหรียญนะฮะ ดอลลาร์นะครับ ถ้าเราไปดูอันนี้เป็น monthly chart นะครับ monthly chart ถ้าดูตัว RSI จะเห็นว่าลงมาแตะ 25% ก็ต่ำมาก ก็ภาวะอย่างนี้ก็คือล้มละลายแน่นอนนะครับ แต่ว่า เดิมเนี่ยมันก็เกิดภาวะอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่เหมือนตลาดหุ้นในยุโรปไม่สนใจนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าพอเกิดกรณีของ Silicon Valley Bank มีปัญหาในอเมริกาเนี่ย ตอนนี้ผมว่าน่าสน ผมว่าเขาเริ่มสนใจ คือคนเนี่ยมันแล้วแต่ฮะ ถ้าอยู่ในช่วงไม่กลัวก็ไม่กลัวฮะ พอเกิด Domino Effect เกิดขึ้น น่าจะกลัวเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องจับตาดูในยุโรปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Credit Suisse มีปัญหานะครับ Deutsche Bank ก็ลงแรง อันนี้ลงแรงในวันพฤหัสในวันศุกร์นะครับที่ผ่านมานะครับ ตัว Deutsche Bank นะครับ อีกตัวหนึ่งนะอันนี้ก็เป็น Silicon Valley Financial Group นะครับก็เป็น Startup Bank ที่ปล่อยกู้ให้กับ ตัวนี้ในวันศุกร์ไม่ได้เทรดนะฮะในไปเทรดแต่ว่าช่วงนี้ก็เกิด bank run อยู่นะครับก็เรียกว่า เคย high ที่763เหรียญตอนนี้อยู่ที่106เหรียญนะครับก็เรียกว่าลงมาเยอะเลยนะฮะเพราะนั้นตัวนี้ก็เริ่มเป็น domino effect นะครับ ตลาดก็เป็นกังวลเรื่องของ credit default นะครับทั้งในอเมริกาด้วยในยุโรปด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เกิดขึ้นในเวียดนามด้วยนะครับจากการที่ดอกเบี้ยปรับขึ้นมาสูงๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้บริษัทที่ออก corporate ออก หุ้นกู้นะครับพวกนี้ออกหุ้นกู้ พอออกไปแล้วเริ่มมีปัญหาพอเราหมดอายุต้อง roll over ใหม่นะครับพอ roll over ใหม่ต้องออก ในอัตราที่แพงขึ้นส่วนอันเก่าเนี่ยบางทีคนก็ไม่ต่อพอไม่ต่อปุ๊บอ้าวต้องขอถอนเงินเพราะนั้นอาจจะเกิดปัญหาพวก credit default ได้นะครับทั้งในอเมริกาในยุโรปนะครับแล้วก็ในเอเชียหลายประเทศเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดจากการที่ขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วนะครับ แต่นี้อันนี้ก็สรุปให้ฟังนะครับก็คือนักลงทุนก็ขายสินทรัพย์เสี่ยงนะฮะกังวล financial crisis นะครับแล้วก็ อาจจะนำไปสู่ credit default ดังที่กล่าวไปแล้วแล้วก็ US recession นะครับ อันนี้ก็ Silicon Valley Credit Suisse อันนี้ผมกล่าวไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยข้อดีคือมันก็มีเหมือนกันนะฮะคือ Fed Watch Tools นะครับ คาดว่า 22 นี้นะครับก็คือสัปดาห์หน้านะครับโอกาสขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย น่าจะอยู่ที่ 25 bip ไม่ใช่ 50 bip แล้วนะครับโอกาสไปถึง 78% นะครับอันนี้ก็เป็น Fed Watch Tool แต่ว่าตลาดก็ยังมองนะครับว่า Terminal Rate อาจจะเป็นนิ่งที่ประมาณไม่เกิน 6% ในปีนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับ อันนี้เป็นดอลลาร์ bond yield 10 ปี 2 ปีนะครับแล้วก็ภาวะ inverted yield curve นะครับก็ยังติดลบอยู่ 88 bip นะฮะตอนนี้ไอ้ bond yield ที่ปรับตัวลดลงอันนี้มันก็เป็นบวกเล็กๆต่อตลาดเหมือนกันนะครับคือไม่ใช่ว่าไม่มีปัจจัยบวกเลยนะครับเห็นว่า bond yield 2 ปีเนี่ยขึ้นไปสูงสุด 5.1 ครับลงมา 4.58 โอ้โหลงมาดิ่งสยองเลยนะครับหรือ 10 ปีก็ลงนะฮะ30 ปีก็ลงอันนี้เทียบให้ดูเลยนะครับก็การที่ bond yield ปรับตัวลดลงก็ตลาดก็มองว่าที่สุดแล้วเฟดอาจจะทำไม่ได้อย่างที่โม้นะครับ อันนี้เป็นอันที่ตลาดมองนะครับ มาดูค่าเงินด้วยค่าเงินก็เช่นเดียวกันฮะดอลลาร์ที่เคยแข็งๆอยู่ประมาณใกล้ๆ106ลงมา 104.53 นะครับเยนก็กลับทิศมาแข็งค่าขึ้นบาทเราก็กลับทิศมาแข็งค่าขึ้น 34.81 นะครับ จากที่เคยขึ้นไป 35.4 นะฮะอันนี้ก็มีปัจจัยบวกมาเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าปัจจัยลบมีแต่อย่างเดียวนะครับมาดูหุ้นเทสลาครับเทสลาก็ยังทรงๆในวันศุกร์นะฮะอยู่ที่173แนวรับก็ประมาณ161ครับแต่ช่วงนี้ผมคิดว่ากราฟมันไม่ค่อยสวยละนะครับพอไม่ค่อยสวย อยู่ในโซนที่เรียกว่าลงมาแล้ว sideway นะครับคือการที่จะขึ้นไปยากละนะครับเพราะว่าอาจจะต้องลงมาสร้างฐานซะก่อนนะครับ อาลีบาบาครับอาลีบาบาตกมาเยอะเหมือนกันนะครับเรียกว่าลงมาจากจุด จาก121เหรียญเนี่ยลงมา เขาเรียกว่า 61.8% ละนะครับลงมาแถวแนวรับ82ตรงนี้ลองจับตาดูอยู่นะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่แล้วก็ sideway ออกข้างนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วตลาดหุ้นทั่วโลกในสัปดาห์หน้าไม่ค่อยน่ากลัวฮะไม่ค่อยน่ากลัวนะครับเพราะว่ามันตกมาละตัวบิตคอยเหมือนกันนะครับบิตคอยพอลงมาหลุด 20,000 เนี่ยนะครับแถวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับแนวรับจะอยู่ที่ 19,300 19,300 นะครับถ้าลงมาตรงนั้นผมคิดว่าน่าสะสมแถวนี้ก็ไม่น่าขายนะครับผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในแนวโน้ม ขาลงแรงๆเนี่ยน่าจะใกล้จบนะครับแล้วก็น่าจะเป็นในช่วง sideway กรอบแนวรับก็ 19,300 กรอบแนวต้านก็ประมาณ 20,000 นะฮะประมาณ 20,000 โทษฮะ 21,000 21,500 นะครับ อันนี้กรอบแนวต้านนะฮะสำหรับตัว BTC นะครับผมคิดว่าน่าจะเริ่มทรงตัวนะครับแล้วก็ออกข้างก็เป็นโอกาสที่จะเข้าไปทยอย open long นะครับแต่ว่าอาจจะเล่นสั้นไปก่อนนะครับเล่นเป็นแบบ sideway นะฮะ ส่วนถ้าขึ้นไปแรงๆแถวขึ้นไปแถว 21,500 ก็อาจจะ Open Short ได้เพราะว่าผมเชื่อว่ายังไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆ break out break ขึ้นไปแรงๆได้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้นะครับสำหรับ BTC ตัวอื่นก็อาจจะคล้ายๆกันนะฮะ มาดูราคาทองคำโอ้โหทองคำขึ้นแรงฮะนะครับขึ้นมาทะลุ 1,800 18,500 ตอนนี้อยู่ที่ 18,670 นะครับตอนนี้แนวรับก็เลยมาอยู่ที่ 1830 นะครับ1830 นะฮะแนวต้านก็ตอนนี้อยู่ที่ 18667 นะครับแนวต้านก็อยู่ที่ 1890 นะครับก็เรียกว่า เปลี่ยนกรอบของการ sideway นะครับเป็น sideway เหมือนกันแต่ว่าฐานยกขึ้นนะครับจากเดิมที่มองว่าแนวรับอยู่ที่ 1,800 ก็เป็น 1,830 นะครับส่วนแนวต้าน 1,890 ยังผ่านยากครับผมคิดว่าน่าจะออกด้านข้างก่อนนะครับสรุปแล้วทองคำ น่าจะ bottom ไปแล้วแล้วก็อยากอยู่ในโน้ม sideway ออกข้างนะฮะในช่วงนี้ น้ำมันก็เช่นเดียวกันนะฮะน้ำมัน sideway อยู่ในกรอบ 72 กับ 82 นะครับตอนนี้อยู่ที่ 76.5 ก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวที่แย่นะครับแล้วก็ดึงตลาดลงก็นี่แหละครับตระกูลพี่ปอเนี่ยแหละครับปตท.สผ. New Low ฮะแต่ตอนนี้มัน oversold เยอะนะครับIRPC ก็เกือบ new low นะครับ OR นี่ ดูไม่จืดนะครับ OR นี่ถอยไปเรื่อยเลยนะครับ แนวรับอยู่ที่ใจอย่างเดียวเลย OR นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ถ่วงดัชนีลงนะครับแล้วก็ทำให้มูดตลาดไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในสัปดาห์นี้ก็จับตาดูในวันที่ 16 มีนานะครับก็ประชุม ECB ก็คาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ย 50 บิปเป็น 3% นะฮะ มาดูต่างชาติซื้อขายสุทธิครับต่างชาติก็ยังเป็นตัวแปรนะครับในช่วงนี้ว่าตลาดจะหยุดตกหรือไม่นะฮะ ก็ยังขายสุทธิไปอีก 3,000 กว่าล้านบาทนะครับแล้วก็ short future ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสัญญาณว่าตลาดอาจจะปรับตัวลงต่อในวันจันทร์นะฮะ มาดูเซ็ตครับ SET 50 ก็ปรับตัวลดลงมานะครับตอนนี้อยู่ที่954 นะฮะก็คาดว่าจะลงมาสู่ 934 นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 974 นะครับ ก็เรียกว่าคงจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้สำหรับตัว SET 50 นะฮะ ก็ดูตามนี้เป็นหลักนะครับก็ยังแนะนำตราบใดที่ยังต่ำกว่า 974 นะฮะก็แนะนำทาง Open Short นะครับสำหรับตัว SET 50 SET Index ฮะ SET Index ตอนนี้ก็ปิดที่ 1,599 แนวรับที่เป็นแข็งๆจะอยู่ที่ 1560 1570 นะครับส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ 1,625 นะครับทะลุ 1,625 ถึงจะเป็น buy signal นะครับที่เรียกว่าสัญญาณซื้อนะครับสรุปแล้วก็ผมมองอย่างนี้ฮะก็7พฤษภาเนี่ยผมคิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่ นายกของเราลุงตู่นี่แหละครับก็น่าจะประกาศยุบสภานะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นข่าวดีต่อตลาดหุ้นนะฮะถ้าก็มองว่าในช่วงนี้ถ้ามีการประกาศยุบสภาและเลือกตั้งตลาดหุ้นจะให้ผลตอบแทน2เดือนก่อนเลือกตั้งประมาณ 4% ซึ่งเท่ากับเซ็ตบวกราว 65 จุดนะครับเพราะนั้นนั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดตลาดลงไปต่ำสุดที่ 1,570 นะครับแล้วเราเกิดเลือกตั้งขึ้นมาตลาดก็อาจจะขึ้นไปที่ 1,750 นะครับส่วนในวันนี้ก็ มองว่าตลาดเปิดมา sideway down นะครับแต่ว่ายังจับตาดู 1,595 ก่อนนะครับถ้ายืนตรงนี้ได้ก็ดีดกลับแต่ดีดกลับแล้วยังเป็นขาลงนะฮะดีดกลับก็มีแนวต้าน 1,610 1,615 ถ้ากลับไม่ได้นะครับก็จะลงมาที่ 1,580 นะครับแล้วก็ 1,570 อีกอันหนึ่งนะครับส่วนหุ้นเด่น ในสัปดาห์นี้ก็มองไว้ 5 ตัวนะครับตัวแรกคือ TISCO ตัวนี้ขึ้นมาต่อเนื่องแต่ว่า มองว่าน่ายังขึ้นต่อได้นะครับ global นะครับอีกตัวหนึ่งคือลานนานะครับตัวนี้ก็สัญญาณซื้อก็เริ่มกลับมา อีกตัวหนึ่งก็อยู่ในกลุ่มเดินเรือ RCL นะครับแล้วก็วีรันดาก็อยู่ในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับอยู่ในกลุ่มโรงแรมนะฮะ ไปดูตัวแรกครับ TISCO ตัวนี้ใน weekly chart นะฮะขึ้นมาเยอะ ตัวนี้จำได้เคยเชียร์ไปเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาตลอดนะครับมีช่วงหนึ่งปรับตัวลงแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่อย่างนี้ฮะเนื่องจากขึ้นมาแรงเนี่ยอาจจะต้องมี stop loss ไว้ด้วยนะครับคือ stop loss ถ้ามันหลุดแนวรับที่ 19.5 นะครับถ้าไม่หลุดแนวรับอยู่ประมาณ20 บาทนะครับคือตอนนี้ปิดที่ 20.4 แล้วก็ดูจากโมเมนตัมของสัญญาณซื้อแล้วน่าจะไปถึงเป้าหมายที่ 22 บาทนะครับสรุปแล้วตัวนี้ ดูแนวรับที่ 20 หลุด 19.5 เลิกฮะไม่เล่นนะครับถ้าเกิดรับ 20 ได้ก็มองจะ sideway up ไปที่ 21 กับ 22 นะครับ ส่วน global ตอนนี้เริ่มปรับขึ้นมาทำ new high ในรอบ 3 สัปดาห์นะครับก็มีแนวรับแถวประมาณ 19.2 นะฮะปิด 19.8 นะครับส่วนแนวต้านก็อยู่ประมาณ 20.4 ก็เรียกว่า upside ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าตอนนี้เรียกว่าหาหุ้นเล่นยากฮะเพราะว่าตลาดมันลงมาตลอด sentiment มันไม่ค่อยเป็นบวกนะครับนี่สำหรับตัว global นะฮะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวลานานะครับในกลุ่ม ลานานี่ตกมาเยอะนะครับตกมาเริ่มมีสัญญาณซื้อจะเห็นว่าตัวใน weekly chart มีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ใน daily chart ก็มีสัญญาณเหมือนกับเป็น double bottom เล็กๆนะครับเกิดขึ้น แนวรับก็อยู่ประมาณ 16 บาทนะครับแล้วก็เป้าหมายจะขึ้นไปรอบนี้ก็คือ 17.4 นะครับตลาดปิดที่ 16.5 สำหรับตัวลานนานะครับสำหรับอีกตัวอันนี้ก็เป็นดัชนี Baltic Dry Index ดูซ้ายมือฮะซ้ายมือเป็น weekly chart ขึ้นมาตลอด 3 สัปดาห์นะครับส่วนขวามือนี้ก็ยังขึ้นต่อนะครับอันนี้พอขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวที่ได้ประโยชน์นะครับก็จะเป็น TTA Precious Shipping RCL แต่ตัวที่กราฟสวยสุดนะฮะก็จะเป็น RCL นะครับลองดูนะฮะแต่ตอนนี้ถ้าดูใน weekly chart เนี่ยราคาปิดมีสัญญาณซื้อ แต่ว่าใน daily chart เนี่ยมันเหมือนกับปิดชนแนวต้าน เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะอ่านอย่างนี้ครับ ก็ปิด 32.5 แนวรับประมาณ 31.5 นะครับ ถ้าทะลุ 33 วิ่งแรงฮะไป 36 เลยนะครับทะลุ 33 วิ่งแรง แล้วก็ดูอย่างนี้เป็นหลักนะครับสำหรับตัว RCL นะครับ สำหรับตัวสุดท้ายก็อยู่ในกลุ่มท่องเที่ยวฮะท่องเที่ยวจริงๆแล้วก็จะมีเซนเทลเอราวัณ มินวิลันดานะครับแต่ว่าตัววิลันดานี่ก็ดูเหมือนยัง laggard นิดๆแต่เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับวิลันดานะฮะตัวนี้ก็ปิดที่ 7.8 แนวรับก็จะประมาณสัก 7.765 นะครับแล้วก็เป้าหมายที่จะขึ้นก็ประมาณใกล้ๆ 8 บาทนะครับตอนนี้ upside มาดูไม่ค่อยเยอะนะครับบางทีก็ดูไม่ค่อยจูงใจแต่ว่าตอนนี้ พูดก็พูดมันหาตัวเล่นในตลาดยากฮะมันออกจากพวกนี้ ลำบากเหมือนกันนะครับสรุปแล้วในสัปดาห์หน้านะครับจับตาดูนะครับว่าจะมี เฟดเนี่ยอาจจะเข้ายื่นมือเข้ามาช่วยตัว ซิลิคอนวัลเลย์แบงก์หรือเปล่านะครับส่วนตัวเซ็ตเนี่ยจับตาดูแนวรับที่ 1,595 นะครับถ้าไม่หลุดก็ดิดกลับแต่ดิดกลับแล้วยังเป็นขาลงนะครับยังไม่ค่อยปลอดภัยนะฮะแล้วก็ส่วนตัวตลาดหุ้นเราบ้านเราเองเนี่ยหุ้นที่แนะนำก็จะมีตัว global นะครับตัว TISCO นะครับตัวลานานะครับแล้วก็ อีก2ตัวก็คือตัว RCL แล้วก็ตัววิลันดาครับสวัสดีครับ